ก็ถอยออกจากสมาธิพอถอยออกจากสมาธิมาแล้วพอรู้สึกว่ามีกายย่อมเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาแล้วจิตจะย้อนไปทบทวนความเป็นภายในขณะที่รู้เห็นนั้นตั้งแต่ต้นจนปลายเขาจะพิจารณาทบทวนของเขาไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขาพิจรารณาทบทวนสิ่งที่เขารู้เขาเห็นโดยอัตโนมัติในที่สุดเมื่อเขารู้แจ้งเห็นจริงและยอมรับสภาพความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นนั้นแล้วเขาจะตัดกระแสะแห่งความรู้โดยสมมติบัญญัติว่าอะไรเป็นอะไรเข้าไปสู่ความสงบนิ่งว่างอีกทีหนึ่ง ในตอนนี้ปีติและความสุขจะบังเกิดขึ้นอย่างมหาศาลจนกระทั่งจิตปล่อยวางปีติความสุขเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งคือเอกคตาเมื่อจิตนิ่งว่างสว่างอยู่ในความเป็นหนึ่งปรากฏการอันแปลกประหลาดย่มจะเกิดขึ้นแก่จิตของกู้ปฏิบัติโดยภายในจิตของเขาจะมีความสงบนิ่งสว่าง แต่จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาวิ่งวนรอบจิตของเขาเปลียบเือนกับกลุ่มเมฆหมอกจิตของเขาจะสงบนิ่งว่างอยู่ในถ้ำกลางโดยไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้นๆแล้วจะทรงตัวอยู่ในสภาพที่เป็นปกติคือสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอย่างละเอียดนั้นคือสภาวะธรรมขั้นละเอียด สภาวะที่ปรากฏขึ้นนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไอ้เจ้าจิตตัวรู้นี่ก็จะรู้นิ่งอยู่เฉยๆไม่หวั่นไหวตามอาการนั้นๆอาการของความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มีอาการที่จะรู้สึกนึกคิดอะไรไม่มีทั้งนั้นแต่อะไรปรากฏการขึ้นมาจิตรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการรู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติทำไมจึงเป็นเช่นนั้นโดยเพื้อแท้ของสัจธรรมแล้วสัจธรรมของจริงที่ปรากฏกับจิตผู้ปฏิบัติย่อมไม่มีชื่อเสียงเลียงนามจะเรียกว่าอะไรเจ้าจิตก็ไม่เรียกตัวเองว่าจิต ิ่งที่จิตโลเขาก็ไม่เรียกว่าอารมณ์หรือสิ่งใดทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีปรากฏการ์ต่างคนต่างรู้รู้อย่างไม่มีสมมติบัญญตัติคือไม่มีชื่อเสียงเรียงนามจะเรียกว่าอะไรระดับนี้จิตของผู้ปฏิบัติขี่ตัวขึ้นไปอยู่เหนือโลกอยู่ในขั้นแห่งโลกุุตระ ภูมิธรรมะที่เกิดขึ้นในขั้นโลกุตละขั้นเหนือโลกนั้นย่อมเป็นของจริงที่อยู่เหนือสมมติบัญญัติอันนี้จังทุกขังอนัตตาไม่มีมีแต่สิ่งที่ปรากฏการอยู่ตลอดเวลาไม่มีโดยไม่มีภาษาที่จะเรียกอโศภะกรรมฐานความสปกปรกโศกปฏิคูลไม่มีเพราะไม่มีภาษาที่จะเรียก เดินน้ำลมไฟไม่มีเพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกว่าอะไรแต่สิ่งนั้นเป็นปรากฏการอยู่โดยธรรมชาติเป็นกฎแทงความจริงที่ปรากฏโดยเด่นชัดเพราะฉะนั้นการพิจารณาทำในขั้นโลกีจะมีสมมติบัญญัติเช่นเราจะพิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นของปฏิปูลหน้าเกลียดโสโคร เราน้อมน,นึกพิจารณาจนกระทั่งจิตยอมรับว่าเป็นสิ่งปฏิกูลจริงๆแต่ถ้าจิตสกบรกละเอียดลงไปแล้วรู้ความปฏิกูลนั้นแม้จะมองเห็นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสักเท่าไหร,ร่ก็ตามสกปรกเท่าไหร่ก็ตามเนื่องจากจิตไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไรเพราะรู้อย่างไม่มีสมมติสัญญา ความรู้สึกปฏิปูลน่าเกลียดในขณะนั้นจะไม่มีเพราะโดยธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ในเมื่อเรารู้จริงเห็นจริงแล้วคำว่าหน้าเกลียดก็ไม่มีคาว่าหน่าชอบน่ารักก็ไม่มีคำว่าไม่เที่ยงเป็นเุกเป็นอนัตตาก็ไม่มีมันมีแต่ปรากฏการโดยธรรมชาติพอเหมาะพอดีกัน ในอันมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดการสิ่งที่เป็นอยู่นั้นจะเรียกว่าอะไรในขณะนั้นจิตมันไม่เรียกจริงๆถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในเมื่อรู้แล้วเอาอะไรมาพูดให้เราฟังเมื่อพระองค์รู้แล้วแมในขณะที่ตรัสรู้อาจจะไม่มีภาษาที่จะเรียกว่าอะไรเป็นอะไร แต่เมื่อออกมาจากความรู้ความเห็นความเป็นเช่นนั้นพอสภาพจิตมาสัมผัสว่ามีร่างกายจิตจะริ่อมมีเครื่องมือสำหรับใช้สอยเคื่อกายเป็นเครื่องมือของจิตเจตจ่ตอมจะเกิดความนึกคิดขึ้นมาทันทีในเมื่อเกิดความนึกคิดขึ้นมาแล้วจิตก็จะย้อนไปพิจารณาสิ่งที่รู้เห็นในสมาธิขั้นละเอียด ตั้งเป็นภาษาสมมติบัญญัติขึ้นมาว่าอะไรเป็นอะไรเอาภาษาสมมติบัญญัติของโลกนี่แหละมาว่ากันจะไปเอาภาษาเทวดาอินทร์หรือภาษาพูดผีปีศาจมราพูดก็ไม่รู้เรื่องพระพระองค์จะแสดงธรรมให้มนุษย์ฟังจึงเอาธรรมะ,จ,มะจึงเอาภาษาของมนุษย์มาบัญญัติชื่อธรรมะที่พระองค์รู้ แล้วก็มาเล่าสู่บรรดาพุทธบริษัทฟ,ฟังพราะเอาภาสามนุษย์มาพูดมนุษย์ฟังแล้วก็เข้าใจแต่รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองได้นี่คือวิธีความเป็นของจิตของนักปฏิบัติทีนี้ เรามีวิธีการที่จะปฏิบัติต่อบริกรรมภาวนาอีกอย่างหนึ่งที่เราเล่ามานี่บางท่านอาจจะคิดว่าทำไหมทำจิตให้ได้ถึงขนาดนั้นมันเป็นเรื่องยากยากจริงๆตั้งแต่เริ่มภาวนามานี่จิตยังไม่สงบขนาดถึงตัวหายเลยมีตั้งแต่ความฟุ้งซ่านลำคาญ บริกรรมภาวนาพโตโพโตโพโตโพโตประเดียวเดียวบรรเลมโพโตแล้วไปคิดอย่างอืน่นพยายามมาตั้งหลายปีดีดักมันก็ไม่สงบเป็นหนึ่งไม่มีปีติไม่มีความสุขไม่ได้สมถะภาวนาสักทีในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะคอยให้จิตของเรานี่สงบนิ่งเป็นสมาธิมีสมถาะามีอปนาสมาธิ ถ้าเผื่อว่าเราทำไม่ได้แล้วเราจะไม่ตายก่อนหรือเมื่อเป็นเช่นนั้นเรามีวิธีการที่จะต้องปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาข้อนี้เมื่อเราบริกรรมภาวนาอยู่ถ้าจิตของเราอยู่กับบริกรรมภาวนาเรื่อยไปก็ปล่อยให้เขาอยู่กับบริกรรมภาวนานั้นแต่ถ้าเขาทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดถึงอย่างอื่น ็ปล่อยให้เขาคิดไปแต่เราทำสติตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆโดยถือเอาความคิดที่เกิดขึ้นเองนั่นแหละเป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งเล,ล็กของสติทำสติกำนดจดจ้องตามรู้ทุกวาระจิตที่เราคิดแล้วในที่สุดเมื่อสติมีพลังแก่กล้าขึ้นจะมีประสิทธิภาพพอที่จะรู้ทันเหตุการณ์ภายในจิต ตาเตโรธันวาราจิติคิดไปเมื่อไรความสงบจิตซึ่งเรียกว่าสมาธิย่อมเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็มีปีติมีความสุขมีวิตกวิจารปีติสุขเอก,กขตา,าเช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนาอันนี้วิธีปฏิบัติสำหรับบุคคลผู้ไม่สามารถที่จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิอย่างละเอียดได้จึงมีปัญหาอยู่ว่า มื่อจิตทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดถึงอย่างอื่นแล้วเราไม่เอามาหาบริกรรมภาวนาอีกล่ปอยให้มันคิดไปมันจะไม่กลายเป็นความฟุ้งซ่านหร,อหรือในขั้นแรกที่มันอาจจะเป็นความฟุ้งซ่านแต่ถ้าเราฝึกขัดทำสติตามรู้อยู่ตลอดเวลาความคล่องตัวของการกำหนดตามรู้ก็ย่อมจัดมีขึ้น แล้วในที่สุดเมื่อเกิดมีการคล่องตัวมีความคล่องตัวของการกําหนดทีแรกเราอาจจะตั้งใจกําหนดทำสติตามรู้แต่เราฝึกจนคล่องจนชานิชานาญอาศัยการอบรมให้มากมากทำให้มากมากในที่สุดเพราะความเคยชินแนละความคล่องตัวสติของเราจะตามรู้ว่าระจิตของเราไปเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าการภาวนาของเราเริ่มจะได้ผลแล้วอันนี้วิธีการปฏิบัติสำหรับบุคคลผู้ไม่สามารถจะทำจิตให้สงบละเอียดได้เรามีช่วงที่จะปฏิบัติสลับกันไปหนึ่งบริกรรมภา,าวนาไว้ก่อนเมื่อจิตปล่อยทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้คิดไปจนสุดช่วงมันแล้วเราทำสติตามรู้ ถ้าหากว่าไปสุดช่วงมันแล้วมันนิ่งว่างอยู่เฉยๆไม่คิดอาการของสม,ม,มาธิไม่เกิดขึ้นเราย้อนมาบริกรรมภาวนาอีกใหม่เมื่อมันปล่อยวางํำบริกรรมภาวนาไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้คิดไปทำสติตามรู้ไปดังที่กล่าวแล้วปฏิบัติสลับกันไปมาอยู่อย่างนี้โดยอาการโดยอาศัยการอบรมมากๆทำให้มากๆทำจนจำนี้จำลาน ทำทำจนคล่องตัวแล้วสมาธิมันจะเกิดขึ้นเองและไม่เอกปัญหาหนึ่งที่ควรจะทาความเข้าใจสําหรับผู้ที่บริกรรมภาวนาแล้วจิตสงบเป็นสมาธิร่งนิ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 ่ง,งไม่เกิดความรู้ความเห็นอะไรเมื่อท่านสามารถทําจิตให้สงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิขั้นละเอียดได้แล้ว เมื่อจิตของท่านถอนออกมาจากสมาธิพอมาสัมผัสรู้ว่าเรามีกายความคิดย่อมเกิดขึ้นทันทีเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านอย่าละโอกาสรีบทำสติตามรู้ความคิดนั้นไปโดยในที่กล่าวแล้วเมื่อทำสติจดจ้องตามรู้ความคิดไปถ่าสติตามทันความคิดความคิดจะกลายเป็นองค์ปัญญา เป็นสิ่งโลกของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติความคิดจ้ำมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเมื่อเรากำหนดเอาความคิดเป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติเมื่อสติแก่กล้ามีพลังเข้มแข็งขึ้นกลายเป็นสตินสี่แล้วจิตของเราจะเกิดอนิจสัญญาคือความสำคัญมั่นหมายว่าความคิดก็ไม่เที่ยง เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตก็จะดำเนินเข้าสู่ขั้นแห่งวิปัสสนากรรมาฐานเองโดยอัตโนมัติเมื่อทำวามเมื่อทำอดีตได้สงบนิ่งเป็นสมาธิได้ดีถ้าหากสมาธิถอนขึ้นมาแล้วเราไปมัวดีใจกับความสงบเลยจะเป็นได้ว,ว่าเราทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิได้ดีแล้วดีแล้วพอใจแล้ว ไปพอใจแต่เพียงแค่นั้นเมื่อเจตถอนอกบาเพราะความดีใจรีบกระโดดโลดเต้นออกจากที่นั่งสมาธิไม่ชะลอเวลาอยู่สักพักหนึ่งก่อนเราก็ได้เพียงแค่ความสงบแต่ถ้าเราชะลอเวลายังไม่รีบออกจากที่นั่งสมาธิมาย้อนพิจารณาดูอีกทีหนึ่งตัง้งจะเริ่มต้นเราเราเริ่ม นั่งสมาธิเริ่มกำหนดอารมณ์พิจารณาตรวจตาดูว่าจิตของเราเป็นอย่างไรสงบหรือไม่สงบผ่านอะไรเข้าไปบ้างมีปีติสุขเอกคจา,าไหมเพียงแค่นี้ก็เป็นอุบายทําให้เราเกิดสติปัญญาเมื่อเราพิจารณาก็อบครดูจนจบเรื่องที่เราพิจารณาแล้วมายับย้างจิตให้เฉยอยู่สักพักหนึ่ง เมื่อความคิดเกิดขึ้นเรียกธรรมสติตามรู้เอาสิ่งรู้นั้นเป็นอารมณ์ของจิตทำสติตามรู้ไปเป็นการพิจารณาอารมณ์ในขั้นแห่งวิปัสสนากรรมาฐานการปฏิบัติด,ด้วยการบริกรรมภาวนาก็ดีการปฏิบัติด,ด้วยการยกจิตขึ้นพิจารณาอะไรก็ดีเช่นพิจารณากายยกตาสติพิจารณารูปนามก็ดี หรือกำหลดจิตทำสจติตามรูปความคิดก็ดีการปฏิบัติตามแบบ้งที่กล่าวไาจุดมุง่งก็เพื่อทำจิตให้เป็นสมาธิขั้นสมถะเมื่อสมาธิขั้นสมถะไม่มีสมาธิไม่มีฌานก็มีไม่ได้ในเมื่อไม่มีฌานคือการแท่งดูจิตและอารมณ์ปัญญาก็มีไม่ได้ปัญญาก็คือความคิด ถ้าเมื่อความคิดไม่มีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์วิชาความรู้แจ้งก็มีไม่ได้หรือวิปัสสนาก็มีไม่ได้เพราะฉะนั้นความสงบของจิตในขั้นสมถกรรมฐานจึงเป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนาปัญญาความคิดหรือสติปัญญาที่เราตั้งใจคิดที่เราเรียนรู้มาจากตำหลัดจำรารู้มาจากการได้ยินได้ฟัง รู้มาจากการค้นการคิดอันนี้เป็นสติปัญญาธรรมดาแต่เมื่อจิตสงบลงแล้วจิตผุดเป็นความรู้ขึ้นม,มาจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้อันนั้นเรียกว่าสมาธิปัญญาแต่กาปฏิบัติทั้งหลายอยา่าไปตั้งใจปฏิบัติเฉพาะเวลาเรานั่งหลับตาสมาธิหรือเดินจงกรม ให้พยายามทำสติกำหนดตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทุกลมหายใจอันนี้เป็นจุดยืนของนักปฏิบัติหากเราเอาแต่เวลานั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นการสำรวมจิตหรือเป็นการภาวนาเท่านั้นเราอาจจะนั่งสมาธิภาวนาวัน,วนละสามสี่ชั่วโมงแต่หากเวลาที่เราปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นไปตาม กิเลสแต่อารมณ์มากกว่านั้นเจตของเราจะไม่สามารถสร้างพลังขึ้นมาต่อต้านกับความรู้รู้สึกฝ่ายข้างต่ำคือกิเลสแต่ถ้าเราทำสติตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอยู่ตลอดเวลาหรือทุกลมหายใจเราจะได้ปฏิบัติทมอยู่ทุกลมหายใจทำสมาธิอยู่ทุกลมหายใจปฏิบัติกรรมฐาวิปัสสนาอยู่ทุกลมหายใจ เราจะมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ทุกลมหายใจการทำสติสังวรระวังคอยดูอยู่ด้านแหละคือวินยัยความมั่นใจต่อการที่จะกำหนด,ดรู้กิเลสและอารมณ์ของตัวเองนั่นคือสมาธิความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นดับไปในขณะที่กำหนดอยู่นั่นคือตัวปัญญาเีนสมาธิปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการทำสติ ตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดในขั้นแรกๆเราอาจจะลำบากหน่อยแต่เมื่อเราฝึกขัดอบรมบ่อยๆเข้าทำให้มากมากจนเกิดการคล่องตัวภายหลังเราจะไม่ได้ตั้งใจกำหนดตามรู้สิ่งดังกล่าวแต่จิตของเราจะมีประสิทธิภาพตสติของเราจะมีประสิทธิภาพตามรู้ไปเองโดยอัตโนมัติวันนี้ขอกล่าวธรรมะเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติ ในขั้นสมถะกรรมฐานในวิปัสสนากรรมฐาน,น,ฐาน,รรฐานพอเป็นคติเตือนใจหรือเป็นแนวดำรีของท่านผู้ฟัง <c oughs> ก็เห็นว่าพอสมควรแต่กาลเวลาจึงขอยุติด้วยประกาละช่นี้ <c oughs> ในมโพูดสึงเรื่องการทำสมาธิเ้่าที่ได้ยินได้ฟังมาถ้าชวนชาวบ้านเขาทำสมาธิเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเวลา ที่ว่าไม่ค่อยมีเวลานั้นบางทีพระท่านสอนสมาธิท่านอาจจะให้บานหนักเกิดไปชาวบ้านจึงเห็นว่าเป็นเรื่องสดวิสัยที่เราจะทำได้ทีนี้เราลองมาทำสมาธิแบบแบบที่มันไม่ขัดต่องานต่อการไม่ขัดต่อวิชาความรู้ไม่ขัดต่อหน้าที่ลองลองดูซิว่าสมาธิแบบนี้ มันจะได้ผลพอเป็นเครื่องสนับสนุนจิตการที่เราทำอยู่บ้างหรือไม่อยากจะใครขอร้องให้ท่านผู้เป็นปัญญาชนทั้งหลายช่วยกันที่สุดสมาธิแบบนี้ขอใช้คำว่าการบำเพ็ญรมฐานเพื่อประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันด้วยวิธีการทำกำ,ำหนดทำติ ตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทุกลมหายใจไม่ว่าเราจะทำอะไรทั้งนั้นเอาสติเป็นตัวนำสติที่เป็นตัวนำที่เราตั้งใจรู้อยู่ตลอดเวลานั่นคือพุทธะเดียวว่าเอาพระพุทธเจ้าตามไปทุกวาระจิตที่เราคิดอะไรเวลาเราเดินมาทำงาน เราเดินจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนู้นนึกขึ้นมาท,ทันทีว่าเราเดินจงกรมแล้วทำสติตามรู้กับการเดินนั่นไปพอนัง่ปงปั๊บลงเราเนึกว่าเรานั่งสมาธิกำเราเจตโลอยู่ในปัจจุบันเมือใใ่อเราใช้ความคิดเราคิดเรื่องอะไรทำสติโลอยู่กับสิ่งนั้นโดยเอาสิ่งที่เราคิดเป็นอารมณ์กรรมฐา,านเมื่อเราเขียนหนังสือทำสติอยู่กับการเขียนหนังสือ เราจะทํางานอะไรเดินไปก้าวไปถอยกลับหรือทําอะไรจิปปารท,ที่เป็นจิตธุระหน้าที่ของเราเ่อเอาสิ่งนั้นนนั้เป็นอารมณ์กรรมาฐานทันทีด้วยยึดสติว่าการทําสมาธิคือทําจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกแม้แต่ความคิดที่เราคิดจนอยู่พอคิดอะไรขึ้นมาพักทำสติรู้ท,ทันทีอย่าไปละโอกาส เมื่อเวลาเราเกิดความฟุ้งซ่านโดยปกติธรรมดาแล้วคนทำงานใหญ่โตถึงขนาดที่อยู่ในสังกัดของสถาบันเนี่ยจะต้องใช้ความคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมจิตการในทางด้านสินเชื่อเนี่ยเข้าใจว่านอนไม่ค่อยหลับกลัวว่าลูกนี่มันจะโกง ทีนี้ในเมื่อจิตของเรามันเิดความฟุ้งซ่านหรือกังวลกับสิ่งด้านนั้นเราปล่อยให้มันฟุ้งไปเอะให้มันคิดไปปล่อยให้มันคิดไปจนมันสดช่วงของมันแต่หน้าที่ของเราพยายามกำหนดจิตทำสติตามรู้มันไปเอาสิ่งที่มันคิดอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละเป็นอารมณ์โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งลึกพลังจิตอย่างหนึ่งมันจะเกิดขึ้นคือตัวสติ ตัวสติที่มันจะตามรู้ทันเหตุการณ์ต่างๆเมื่อสติตัวนี้มันตามทันเหตุการณ์ต่างๆในท่าทีที่เรียกว่าเืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเราจะได้พลังทางสติที่แรกเราอาจจะลำบากหน่อยในการที่จะกำหนดสติตามรู้สิ่งเหล่านี้แต่เราตั้งใจพยายามฝึกฝนอบรมใช้เวลาสักสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งติดต่อกัน แล้วคอยสังเกตดูความรู้สึกของเราจะมีอันเปลี่ยนแปลงไปในตอนแรกๆในเราคุมรู้สึกว่าเราจะควบคุมความรู้สึกของเราให้ตามรู้สิ่งที่เราเึกเราคิดแต่เมื่อเราฝึกขาดจนคกล้องตัวแล้วเราคิดอะไรพับสติมันจะทําหน้าที่ของมันพัในปีนี่ให้สังเกตลองลองฝึกดูการฝึกสมาธิแบบนี้ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องไปเข้าห้องกรรมาฐานเจ็ดวันสิบห้าวันไม่ต้องไปอดข้าวแดงแกงร้อนไม่ต้องไปทรมานตัวด้วยประการใดบำรุงร่างกายให้มันมีความสุขสมบูรณ์มีกำลังกายเมื่อกำลังกายสมบูรณ์กำลังใจที่จะทำมันก็มีถ้ากายมันอ่อนแอเกิดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขึ้นมาแล้วใจนี่มันจะแข็งสักเท่าแข็งกรเสิอเ สู้ความเจ็บไข้ไม่ได้มันก็เกิดความท้อแท้ไปเองเราจะะนั้นใครจะเป็นนักปฏิบัติธรรมอย่าไปทรมานร่างกายพระพุทพธเจ้าให้เือหลักว่าโพชนเนมัตัญยุตตาู้จักประมาณในการบริโภคและพยายามทำสติตามรู้สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุด แล้วการทําสมาธิโดยไม่ต้องนั่งสมาธินี่โอกาสที่จิตจะสงบเป็นสมาธิมีปีติมีความสุขได้ฌานได้ญาณอย่างที่พระท่านสอนมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้าหากเราทำสติตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มคำพูดคิดอยู่ทุกลมหายใจจนเกิดความคล่องตัวสมาธิมันจะไปเกิดขึ้นเวลาที่เรานอนหลับ เพราโดยธรรมชาติของบุคคลผู้ที่ทำสต,ติอยู่ตลอดเวลานี่แม้นอนลงเขาก็ต้องทำสต,ติของเราจนกระทั่งนอนหลับเมื่อเขาคิดอะไรเกิดขึ้นมาเขาจะต้องรู้ว่าเขาคิดอะไรและเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์อยู่ในปัจจุบันพอเกิดการนอนหลับลงไปเิตจะเข้าสู่สมาธิแทนที่มันจะหลับเมืดไปอย่างธรรมดา แต่พอนอนหลับลงแล้วสมาธิเกิดจิตจะเกิดสว่างสวัยอยู่ตลอดคืนยั่งลุง่งทีนี้ในขณนะที่จิตสว่างสวัยอยู่นั้นเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้นอนหลับแต่ความรู้สึกทางวนเกี่ยวกับร่างกายไม่มีมีแต่ใจทึ่ามซื่นเบิกบานปลอดโปร่งมีธรรมชาติแทงความเป็นพุทธะบังเกิดเกิขึ้นคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตที่นิ่งอยู่เป็นปกติ โลโยเป็นปกติสว่างสวยอยู่เป็นปกตินั่นคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในจิตของท่านผู้ภาวนาทีนี้ในขณะที่นอนหลับและสภาพจิตเป็นอยู่อย่างนั้นปัญหาอันใดที่มันยังคล่องใจอยู่ในเวลาที่เราทำงานมันจะวิ่งเข้าเป็นเข้าไปเป็นอารมณ์แล้วจิตของเราจะทำหน้าที่แก้ไขปัญหานั้นๆ ให้ตกไปได้ในขณะที่เรานอน,อนหลับซึ่งมันจะมีปรากฏการคล้ายๆกับนอนหลับแล้วฝันไปแต่สามารถแก้ปัญหาข้อข้องใจได้ทีนี้ถ้าเราฝึกสมาธิโดยวิธีการอย่างนี้เราจะไม่เกี่ยงว่าไม่มีเวลาไม่เกี่ยงถึงอุปสรรคถ้าเราสามารถที่จะทำสมาธิได้พุกลมหายใจตลอดเวลาที่เรามีความตั้งใจอยู่ เขียนหนังสือเอาการเขียนหนังสือเป็นอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องการเขียนหนังสือเอาการเขียนหนังสือเป็นอารมณ์นี่เมื่อก่อนหน้าที่หลวงพ่อจะมากรุงเทพนี่มีผู้หนึ่งฝากปัญหาไปถามเขาบอกว่าเขานั่งเขียนหนังสือเขียนไปเขียนมาปากตามันหายแผ่นกระดาษก็หายแล้วยังเหลือแต่มือเปล่าเปล่าแล้วทําไมมันจึงเป็นอย่างนั้น เพราะในขณะนั้นจิตของเราคงเข้าจดจ้องอยู่การกับการเขียนหนังสือและสมาธิมันเกิดพอสมาธิมันเกิดแล้วมันจิตมันจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่แรกมันก็ปล่อยวางวัตถุภายนอกก่อนยังปราฏแต่มือคือกายของเราเองแต่ถ้าหากว่ามันสงบละเอียดลงไปกว่านี้มันจะปล่อยวางจนกระทั่งร่างกายของตัวเองร่างกายจะหายไปหมดยังเหลือแต่จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ในเรื่องความเป็นไปของมันจะเป็นอย่างนี้และข้อสังเกต <c oughs> ในเมื่อท่านเริ่มฝึกขัดสมาธิแล้วถ้าหากมีสติสัมปชัญญะดีจนกระทั่งสติของท่านตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มคำพูดคิดได้คล่องตัวโดยไม่มีการตั้งใจแต่สติเขาจะทำหน้าที่ของเขาเองเมื่อท่านมีปัญหาทางจิตใจ สติปัญญาตัวนี้จะแก้ไขปัญหาข้อข้องใจมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราจะมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆ